ภาพและเสียงที่คุณกำลังจะได้รับชมนี้ แสดงจากเรื่องจริง คนจริง เสียงจริง ไม่ใช้สลิง และไม่ใช้ตัวแสดงแทน เชิญรับชมได้เลยครับ
เห็นลูกบอลแล้วเดินตามลูกบอลไปนะ ไอ้ลูกบอลไปแล้ว
มันต้องหากระเป๋าเลย
เฮ้ยเอาหัวใจกันไหมเออแล้วก็หันไปปุ๊บงี้เลย
จะเหยื่อจะเหยื่อ
เออจะเหยื่อยัง
ไอ้นี่มันยิ้มไปสองรอบแล้ว
เอาไปเอาไป
สองสาม ไอ้กล้องช้าไอ้กล้องช้าไอ้กล้องช้า โอ้ยเหี้ย
เต็มหน้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
สองสาม
ครับ
ไม่รอไม่สิทธิ์ไม่กล้า
<laughs> กระจกเปื้อนกระจกเปื้อนเฮ้ยพอพอ ลงลงลงลังหน่อย โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วพอแล้ว ผ่าน
เละ
ผ่านผ่าน
น้ำลายมึงเยอะไปวะ
ไอ้หลุดมาเลยเอาใหม่ดิเอาใหม่
อยากให้นนท์แบบ แอบมองก่อน เออแล้วก็ค่อยๆเดินอ่ะ เออแบบแอบมองก่อนแอบมอง
ไอ้มันขำ ฮาโลวีนฮาโลวีน
เออเนี่ยเนี่ย
กินขนมไหม
ไม่กลัว
พี่เป็นคนเป็นคนจริงๆอะไร
แต่ทีอย่างนี้ไป bye bye เขาแท็กกันเด็กลองดูดิกลัวที่ไหนแล้วพี่เขาก็คน
แกล้งเหรอ
เดี๋ยวเวลา
ล้อเล่นล้อเล่น
คุณสวยมาก ผมชอบคุณ ขอเบอร์ได้ไหมครับ
ขอโทษนะครับ คุณสวยมาก ผมชอบคุณขอเบอร์ได้ไหม
ขอโทษครับ คุณสวยมาก ผมชอบคุณขอเบอร์ได้ไหมครับ